โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา cast เกมซูเปอร์ฮีโร่นะครับนี่คือ GM นะครับ GM ขอเสียงหน่อย
อะไร
โคตรทุเรศนะมาเราไปเริ่มเลยดีกว่า ตัวอะไรดีเนาะ มา
เฮ้ยมันต้องเล่น
อุ้ยนี่ตัวใหม่นี่เราเล่นตัวใหม่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำทะเล จัดการมัน ไปไกลโพ้นอีแก่เอ้ย ฉลามลูกพ่อจัดการมัน ชิบหายแล้วต้องสู้ในน้ำไหมเนี่ย ไป ฉลามชิบหายแล้ววิ่งก่อน ฮิฮิ ปลาหอกเว้ยนี่ไง ไปครับจูครับจูเอ็นเดอะเจียครับ ทะเลซัดมันไป ไม่นะ อุ้ยตายครับโอ้โหเกมยักษ์เหล็กอะแตกเลย เป็นตัวกระดอหมาอะไรไม่รู้นะครับเราจะเป็น ไอรอนแมนนะครับ ใช่ป่าวะ จริงด้วยอ๋อจริงด้วยโอ้ยเรานี่มันเก่งจริงๆเลยว่ะ
เฮ้ยเกินไปละ
พอดีคอมพี่มันแหลกมันกระตุกพอดีมันเลยเห็นแมปโล่งอะ
ลองเล่นตัวนี้ดูจัง
ศึกมาชิงครับ ปี๊ดเลเซอร์ปัตตภี
นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยดูนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมนุษย์ซานเฮ้ยยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรมันเป็นอย่างนั้นน่ะเหมือนกองขี้เลยอ่ะ
อะไรมันคืออะไรเนี่ย
ปลิดปีดปลิดปีด
อะไรวะเนี่ยลงมาดิ
เปียง
แต่นี่ลงมาดี
มาดิลงมาเนี่ยลงมาดิมาดิอีแกปลิดปีด โอ้โหเกมแรกครับเมื่อกี้
นี่มันเป็นไอ้นี่ของมัน
แล้วเราจะเป็นไวไลท์กันนะครับ นูถวยของคนคอย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย วิ่งละวิ่งไปปิตูน เฮ้ย เฮ้ยชนะเฉย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
I am Tomato Man
ก็ไม่รู้มันต้องเล่นยังไงอ่ะ
ลงมาเลยลงมาเลยมาชนวิ่งปัตตภีชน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 
เล่นบ้าง
มาดิ ชน ชนครับชนครับล่วงครับล่วงล่วงครับล่วงล่วงครับชนปัตตภีชนปัตตภีชนปัตตภี ชนปัตตภีชนปัตตภีนี่แหละนี่แหละนี่แหละ ชนครับชนปัตตภีชนปัตตภีชนอีกแล้ว มันไม่น่าเห็นเรานะครับชนปัตตภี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 ชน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  <laughs> เว้ยตัวไม่โคตรเก่งเลยอะ วิ่งหนีไปได้ จอกฉันแอบแล้วอุ้ยผีอะไรปิดปิดอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ชนชนชนบุรีชนปัตตภีชนแล้วชนอีกชนอะ
ฉันว่าก็ตัวอะไรมันเล่นยากจัง
นี่นะครับเราก็จะแอบแบบเงียบนะครับ ชึบชึบชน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 เว้ยกิ้งไปนู่นเลยนะ กิ้งไปนู่นเลยนะครับมันบินได้นะซูเปอร์แมนกด spacebar สองทีอ่ะมันบินได้นะ ชนปัตตภีครับ มันบินได้นะซูเปอร์แมนกด spacebar สองทีติดกันอ่ะ จะมีโอกาสได้บินหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่อง ก่อนจะบินขึ้นเกือบตาย อะไรคุณทำอะไรได้คุณเอมฮะ คุณทำอะไรได้คุณบินแล้วคุณทำอะไรได้ ลงมาเฮ้ย อะไร อะไรเนาะเอาปวดจีฟันเอาอย่างนี้ก็เสร็จโจรเอาเสร็จโจรเอายังไงเปลี่ยนตัวให้ก็ได้นะครับว่าโกงเกินไป เปลี่ยนตัวก่อนนะครับทุกคน เราจะเป็นบทบาทอื่นกันบ้างนะครับ โจ๊กเกอร์เมื่อกี้มันเห็นจิ๊บเล่นโจ๊กเกอร์เราจะเล่นโจ๊กเกอร์กันบ้างนะครับ โป้ง ไม่โอ้ยอะไรอ่ะ นี่ไง สั่งลูกน้องฮ่าฮ่าฮ่า ลูกน้องจัดการมัน <laughs> ดีมากลูกน้อง แจ๋วมากแจ๋วมาก
เลย
แค่นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาตัวเดิมมาลูกน้องจัดการมัน จัดการมันลูกน้องจัดการมันไม่ต้องถึงมือลูกพี่อ่ะ <laughs> เราจะมาเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ
บอกแล้ว
เปลี่ยนตัวละ
เล่นดี
นี่ ตัวนี้ก็ได้ ตัวอะไรวะ เฮ้ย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  เดินหลอก
ๆ อ้าวก็ไปกัน
นะครับจะหาตัวจริงเจอไหม แม่งหาเจอครับทุกคน ทุกคนครับโอ้ยไหวครับ
เฮ้ยดีใช่เหรอ
ตายแล้วเนี่ยเพิ่งลงมาเกิดเนี่ย Feel the sun feel the sun feel the sun ไม่นะจะตายแล้วไม่ ไอ้โง่อยู่นี่ ไม่เอาบินได้ดีกว่า <laughs> อยู่
เล่นขี้โกงกันไปปะ
ร้องเลยร้องเลยร้องร้องเอา ไปครับมาดิมาดิเจอกันครับเจม นะครับเรียบร้อยครับตายแล้วครับขอเช็คศพก่อน ตาย <laughs> ตายครับพุ่ม ครับ เดี๋ยวตามหาเจมตัวจริงนะครับตัวจริงแน่นอน
เอ้ย
ใช่จริงนะตัวจริงแน่นอน เฮ้ยไม่ใช่มันตัวปลอม ตัวจริงอยู่ในนี้นี่ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ยเล่นเหลี่ยมเล่เหลี่ยมจะหาทางแก้มันนะมันเป็นวีเลียนแล้วก็ต้องหาฮีโร่ไปสู้มันนะครับ เราจะเล่น ตัวอะไรดี นี่ครับอุ้ย เล่นตัวนี้ดีกว่าครับ แมน นี่ทำตัวปลอมมาเยอะซะด้วย ยิงแยมอยู่ในนี้เปล่าวะ ยิงแยมกันครับ ไม่มี ออกมาดิกระเทย เฮ้ยไปไหนวะมันอยู่ไหนวะ วิ แค่นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยเหมือนฉันเจอมาแล้ว อยู่นี่นี่เองจะเอ๋ เฮ้ยโอ้มันอยู่นี่โอ้ไม่ เฮ้ยลุกขึ้นสิซูเปอร์แมน ร้อยจะอะไรล่องหนอะไรมีใยเกาะอยู่เนาะ กระจอกอีกกระจอกอีกกระจอกอีกกระจอกดังไดดังได เลขสี่คืออะไรวะ นี่ไงนี่ไง นี่ทำทรงหายตัวถูกตัวเปล่าวะอยู่นู่นกระโดดอยู่นู่นเอาเอฟเอไม่กระโดดพี่ไม่รู้เลยน่ะพี่นึกว่าตัวจริง The Flash เอ็มไม่รู้เหรอว่าตัวเอ็มมันบินได้อะ พี่เห็นเอ็มเสกอยู่นะ
อีอะไร
<laughs> เฮ้ยขี้โกงเว้ย เฮ้ยขี้โกงได้ขี้โกง โกงได้โกงไปเว้ย โอ้โหเป็นคนขี้โกงเลย ชิบหายแล้วตรงไหนตัวจริงวะ ตรงนี้เดินแปลกๆตัวอื่นเขาเดินตรงหมดอีนี่มาเลี้ยวได้นะครับ
เล่นแปดกันกันละ
จับตามองครับ ตัวนี้ตัวจริงเอ้าไม่ใช่เว้ย ตัวจริงมันล่องหนอยู่แน่เลย ชัวร์ตัวจริงมันล่องหน อยู่แถวนี้แหละตัวจริงมันอะ เฮ้ยทำไมตัวนั้นมันเลี้ยวเข้าตึกไปวะ ปีนตามมาก่อนครับ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ชิบหายแล้ว เจอแล้วครับ ปีเฮ้ยเล่นโคตรเกรียนอะอยู่ไหนวะ อยู่นี่เหรอวะ เฮ้ยเล่นดีๆดิวะ ปี๊ด เอาตาย <laughs> โดนเอาดูว่าตัวจริงอยู่นู่นเอาไม่อยู่นี่
โกงจังวะ
พิทักษ์สันติราษฎร์ได้แล้ว บินขึ้นตึกก่อนจะหมดแล้วหมดแล้วชิบหายแล้ว ปีดโอ้โหได้อิเล็กตรอนเหรอ ฮ่าฮ่ามันอยู่ไหนวะเดี๋ยวมันอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนอิเล็กตรอน มาแล้วมายิงปิดคลิปก่อนแล้วมายิงปิดคลิปก่อน โอเคนะน้องเอวันนี้จะมาปิดคลิปนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเกรียนอ่ะปิดคลิปเลยเฮ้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 ย